สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนพี่น้องเมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่าวทิดอยู่เมืองเซโปนแล้วก็อยู่ก้องครัวของเซโปนโลดเนาะพี่น้องได้ยินแต่ชื่อว่าเมืองเซโปนเซโปนเนาะพี่น้องอันนี้แหละแม่นเซโปนแท้ๆเนาะพี่น้องอยู่ก้องครัวเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่นเซโปนแท้ๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทิดสิไปถ่ายวิถีชีวิตลุ่มน้ำเมืองเซโปนให้เบิ่งเด้อพี่น้องไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเริ่มสิลงจะแต่เทิงเนาะพี่น้องสิลงก้องครัวเลยสิลงแถวแคมป์น้ำเลยเนาะพี่น้องวิถีชีวิตแถวนี้อันน่ะวัยรุ่นเนาะนี่คือวิถีชีวิตเขาเจ้านั่งลิ้นแถวแคมป์ก้องครัวเซโปนเต็มเนาะพี่น้องโอเคเนาะไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องนี่แม่นเมืองเซโปนครัวเซโปนเนาะพี่น้องจากที่มาของเมืองเซโปนก็คือเซนี่แหละเนาะพี่น้องเป็นเซบังเหียงเขาเอิ้นเป็นเอิ้นเมืองเซโปนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวทิดได้มาย่างเลาะแคมเซโปนเนาะพี่น้องสถานที่จุดนี้แม่นจุดที่ชมวิวอันหนึ่งเนาะพี่น้องของเมืองเซโปนและก็วัยรุ่นหลายๆท่านมานั่งลิ้นในช่วงบรรยากาศแลงๆเนาะพี่น้องพุ่นป๊าดโตพุ่นออนซอนเนาะพี่น้องเป็นตาออนซอนเนาะพี่น้องพุ่นป๊าดโตออนซอนอีหลีแถวนี้เนาะพี่น้องตาเมือ <laughs> อีหลีวะป๊าดโตเขตนี่เป็นจุดหนึ่งที่ว่าในช่วงมาลิ้นในตอนปีใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นสิมากางดนตรีในเขตเมืองเซโปนนี่เนาะพี่น้องเพิ่นป๊าดโตนั่งกินหยังอะนะกินเบียร์เนาะพี่น้องคือสิบ่แม่นกระท่อมดอกเนาะพี่น้อง <laughs> กินเบียร์เป็นจุดที่ว่าแถวเมืองเซโปนมาลิ้นเนาะพี่น้องเพิ่นสิกางอันวงดนตรีอยู่ในนี้เนาะพี่น้องจุดนี้กางวงดนตรีแล้วก็มาอันนั้นน่ะตั้งโต๊ะตั้งตั่งหั้นนะบ่าวสลีเพิ่นมาตั้งโต๊ะตั้งตั่งอยู่ในนี้แล้วก็อิหยังคนมาลิ้นแถวเมืองเซโปนนี่คนลงมาลิ้นน้ำอยู่ในเซเนาะพี่น้องหลายหลายตอนนี้ตอนปีใหม่นะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ตอนเดือนสามต้นเดือนสามเนาะพี่น้องอีกเดือนสี่วันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนาะพี่น้องแม่นปีใหม่ลาวเนาะพี่น้องคือกันน่ะปีใหม่ลาวก็เป็นปีที่ว่าใกล้กันอันน่ะลิ้นปีใหม่คือกันกับประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้บ่าวทิดก็มารีวิวของเซโปนให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่แม่นครัวเนาะพี่น้องอยู่ใกล้ภูใกล้ผาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องคือเสาตัวนั้นก็เป็นเสาที่แต่สมัยสงครามพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเสานั้นเสาครัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเด้อพี่น้องทุกคนเลยที่ว่ายังบ่ทันรู้ว่าเซโปนเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่คือเซโปนเนาะพี่น้อง วัยรุ่นตอนแลงๆเพิ่นจะลงมานั่งเล่นแถวแคมเซเพราะว่าอากาศมันเย็นเป็นเนาะพี่น้อง มานั่งเล่นกินอันน่ะเหล้ากินเบียร์เนาะตามความม่วนซื่นของวัยรุ่นตามวิถีชีวิตของอันพลเมืองของเมืองเซโปนเด้อพี่น้องบ่าวทิดก็เคยมาเล่นได้ตอนนั้นอันน่ะตอนปีใหม่นะบ่าวสลีเอ้ยคักอยู่ใดคนหลายหลายเจ้าเคยมาบ่บ่อันบ่าวสลีเคยมาบ่เจ้าก็เนาะอ่าเพราะว่าปีนี้ก็บ่าวทิดก็ว่าสิมาเล่นเซโปนคือกันอยู่ใดในปีนี้ก็เพราะว่าคนหลายแล้วก็มีวงดนตรีเทพพรชัยเนาะพี่น้องมาตั้งอยู่นี่มาตั้งอันเปิดเพลงอันน่ะเฮ็ดให้วัยรุ่นเขาไปเล่นไปความม่วนซื่นอันความม่วนม่วนซื่นเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนปีใหม่นี่โอ้บรรยากาศจักว่าคักอีหลีพี่น้องเอ้ยคันว่าได้ปีนี้บางทีบ่าวทิดก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเรารับชมนำกันเนาะพี่น้องฝากติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องอันนี้แม่นก่อนปีใหม่เนาะต้นเดือนสามจักหน่อยนี่แม่นปีใหม่โอเคแม่นปีใหม่แล้วก็มารับชมนำกันอีกตัวหนึ่งว่าคนและบรรยากาศปีใหม่นี่สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องของอันครัวเซโปนของตากล้องครัวเซโปนน้ำใสๆตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้ำใสอีหลีใดรุ่นวัยรุ่นผู้สาวผู้บ่าวเนาะตามวิถีชีวิตอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวตอนปีใหม่ก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าอันนั้นคนแถวเมืองเซโปนเนาะหลายบ่อนหลายจุดหลายที่อันหลายท้องถิ่นเขาก็มาเล่นอยู่ว่างอันก้องครัวเมืองเซโปนนี่แหละเนาะพี่น้องคือตอนนี้ก็อันน่ะประมาณสี่โมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยสามโมงปลายสี่โมงนี่แหละไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ตะเว็นเริ่มสิตกดินแล้วเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศเอาบรรยากาศสดๆมารับตอนพี่น้องนำกันเด้อพี่น้องติดกลับมาถ่ายวิถีชีวิตอีกอันหนึ่งของเมืองพลเมืองบ้านอ่าเมืองเซโปนเนาะพี่น้องเขาเอิ้นจักบ้านหยังอันนี้บ้านทับโขงจักเนาะพี่น้องเด้บ่าวผู้สาวเนาะตามวิถีชีวิตอันนั้นแถวเมืองเซโปนเนาะพี่น้องอีกจุดหนึ่งก็พี่พี่น้องหาอยู่หากินเนาะพี่น้องว้าตะพุ่นแถวนี้มันหาอยู่หากินนั่นได้สำบายพี่น้องเอ้ย อิหยังพุ่นป๊าดโธ่เฮ็ดหยังเด้ทางพุ่นแก้เสื้อบ่อาบน้ำบ่พุ่นเนาะพี่น้อง อีกจุดหนึ่งก็นั่งอยู่แคมป์อันนั้นเมืองเซโปนนี่เนาะพี่น้องนั่งกินอันนั้นเหล้าเบียร์เนาะพี่น้องตามวิถีชีวิตของคนนั้นเขตเมืองเซโปนเนาะพี่น้องนี่ก็แม่นอีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องป๊าดโธ่บ่าวทิดเห็นก็ยังอยากชวนหมู่เพื่อนมานั่งเล่นเนาะบรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องบรรยากาศยามแลงบรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวทิดก็มาถ่ายคลิปทางอันนั้นอันบ้านอันนั้นโพนอิหยังอันบ้านห้วยอิหยังแหละเนาะพี่น้องลืมชื่อแล้วเนาะห้วยพงเนาะพี่น้องแล้วก็กลายมาทางนี้แหละพอดีมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเนาะรับชมนำกันนั่นบรรยากาศตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะคือบางท่านนี่เพิ่นสิหมายหมายไว้เด้บ่าวสลีอะเพราะ
ตัวนี้ก็ไม่ไว้
เออเพิ่นหมายไว้เด้เห็นบ่นี่
ตั้งแต่เดือนนี้เลยสูงอยู่เลย
คันบ่หมายไว้แล้วบ่มีจุดที่ว่าบ่อนเฮาสิขายเครื่องบ่แม่นหยังดอกคนเต็มเขาตั้งแล้วเขานั่งแล้วน้ำมันสิล้นไปพุ่นเลยได้บัดนี้ได้น้ำทางนี้มันเลิกเด้
คือว่าเป็นอาชีพของ
อา แม่น
เดือนนั้นของชาวบ้าน
แม่นๆเพราะว่าเขาก็วางแผนไว้แต่หัวทีคันซั้นก็บ่บ่ทันหมู่เพื่อนอันน่ะคนอื่นมาอั่นจับจองที่ดินก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าดินแคมเซบ่แม่นเป็นดินอั่นส่วนรวมเนาะพี่น้องไผอยากมาค้ามาขายก็ได้เนาะพี่น้องเออเนาะพี่น้องเด้อเอ้ามื้อนี้ก็มาแนะนำให้รับชมนำกันเนาะพี่น้องนี่ตาพังนี่ก็แม่นตาพังที่ว่าจุดที่ว่าบ่าวทิดลงมาเนาะพี่น้องขัวเซโปนนี่ก็เพิ่นเฮ็ดแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คือสิมีการบูรณะรักษาอยู่คือกันเนาะพี่น้องยังใหม่ยังอันนั้นสวยสดงดงามคือเก่าเนาะพี่น้องขัวเซโปนนี่ก็ตอนนั้นบ่แม่นน้ำท่วมบ่จักเพิ่นจนขึ้นฮอดพุ่นเนาะพี่น้องอันน้ำอ๋อพี่น้องเอ้ยน้ำหลายนะเมืองเซโปนนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำไหลมาจากเมืองวิระบุรีพุ่นพี่น้องเอ้ยทางเทิงนี่แต่ก่อนนี่เพิ่นอันอันนั้นน่ะดูดทรายเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนี่แต่ว่าช่วงนี้คือบ่เห็นเพิ่นดูดแล้วเนาะพี่น้องหรือว่าทรายหมดแล้วบ่หรือว่าไปดูดทางเทิงพุ่นเนาะพี่น้องภูแถวเซโปนนี่อากาศดีอีหลีพี่น้องเอ้ยสิเว้าอีกอย่างก็แม่นแม่นน้ำเงินน้ำคำแหละเพราะว่าทางเทิงนี่เพิ่นได้เจาะคำเนาะพี่น้องได้ได้ขุดค้นบ่อแร่บ่อทองบ่อคำเนาะพี่น้องของเมืองวิระบุรีเนาะพี่น้องและทางเทิงนี่แม่นขึ้นไปทางเทิงนี่แม่นเมืองวิระบุรีและสายน้ำนี่นะมาจากเวียดนามเนาะพี่น้องมาจากประเทศอันน่ะเวียดนามเนาะพี่น้อง มันมีสองแง่เด้อพี่น้องแง่หนึ่งน่ะมันมาจากเวียดนามแง่หนึ่งน่ะมาจากเมืองวิระบุรีเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเอ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องถ้าใครเข้ามาก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะเราถ่ายอันวิถีชีวิตของอันน่ะวัยรุ่นผู้บ่าวผู้สาวเนาะทางเขตเมืองเซโปนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งของในช่วงระยะปีใหม่เนาะพี่น้องในช่วงสงกรานต์ว่าซั่นซะเนาะนี่ผู้บ่าวผู้สาวเนาะพี่น้องทางใดท่านใดที่ว่าวัยรุ่นหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่มารับชมสำหรับวัยรุ่นนี่โอ้โอเคเลยเนาะพี่น้องอยากมาหาผู้บ่าวสาวทางเขตนี่ก็เห็นสาวผู้ไทยเนาะพี่น้องขาวๆแบบนี้เลยเนาะพี่น้องผู้สาวเสื้อขาวนี่เป็นตาฮักตาแพงเด้อพี่น้อง <laughs> สนีหัวเลยเนาะพี่น้องพุ่นทางพุ่นก็โอ้ยเป็นตาฮักตาแพงพุ่นพี่น้องบ่ฮู้ว่าแฟนไผเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อมาถ่ายคลิปอันมื้อนี้ก็เพื่ออยากให้อันอันน่ะคนที่ยังบ่ทันรู้แหล่งท่องเที่ยวของเมืองเซโปนเนาะบ่าวสลีเพื่อคนที่ยังบ่ทันรู้ก็มาเล่นสงกรานต์อยู่นี่ก็ได้เนาะพี่น้องก็ม่วนคือกันบ่าวทิดก็เคยมาอยู่โอ้คักอีหลีได้เล่นอยู่นี่ก็แม่นคักเลยพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องบ่าวทิดก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเอ้อทุกผู้ทุกคนเนาะขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง